สี่สิบเจ็ดชีวิต ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งปัจจัยไถ่ชีวิตโคกระบือ และชีวิตโคกระบือ จำนวนสี่สิบเจ็ดชีวิต ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ขอให้พ้นภัยพิบัติ ภัยอันตรายทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย และเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าด้วย ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ จะเป็นชาติไหนๆก็ตาม ภพไหนๆก็ตาม ขอให้รับรู้ เป็นสักขีพยาน ช่วยส่งจิตวิญญาณ มารับอนุโมทนา ในส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำในครั้งนี้ เมื่อท่านทั้งหลาย ได้รับอนุโมทนาแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขทุกเมื่อเถิด และเทวดาที่ได้มาเสวยอายุและรักษาตัวของข้าพเจ้าด้วย และบรรพบุรุษทั้งหลายที่ได้ล่วงลับไปแล้วด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ อ้าว ใครมา ผู้ชายสองคนสามคนมาเป็นตัวแทนประเคนปัจจัยลุกมาลุกมา ญาติโยมที่นั่งอยู่กับที่ก็ประเคนพนมมือประเคนด้วยใจ บุญจะได้เต็มร้อย หนึ่ง สอง สาม ไปตรวจน้ำรับพร หลวงพ่อจะโมทนาต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปปติอิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวสาปิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวสาปิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พระลังโสอัตตลโตสุขิโตวิรุณโนพุทธสาสเนอโรโคสุขิโตโหอิสาสะเปยาติปิสาอัตถลตาสุขิตาวิรุณาพุทธศาสเนอโรกาสุขิตาโหอิสาสะเปยาติปิเตอัตถลตาสุขิตาวิรุณาพุทธศาสเนอโรกาสุขิตาโหตสาสะเปยาติปิอัตติกุณยิสาวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพตาไตตาตายตังตวังกันนาหิเตวะเตปริวาเจราชจันเน อมนุเสหิปาวะเกปยะเกนาเก วิเสภูเตอากาลมรเนนวาสัพพัตมามรณามุตโตตเปตวากาลมาริตังตาเสวะอานุภาเวนะโหนตุเตโว ไปญาติโยมไปจับเชือกโคกระบือตัวที่เราถ่าย และคอยว่าตามหลวงพ่อ ไปจับเชือกโคกระบือตัวที่เราถ่ายใครถ่ายตัวไหนก็ไปจับเชือกตัวนั้น คอยว่าตามหลวงพ่อ เจ้าหน้าที่คอยดูด้วยพอหรือยัง หลังก็ได้ไม่เป็นไร คือไม่เสร็จไปก่อน เอามาทีหลังได้ทำพิธีให้ทีหลัง นั่นแหละ ชีวิตเจ้าแล้ว คอและกระบือ จำนวนสี่สิบเจ็ดชีวิต ที่อยู่ในคอกนี้ คอและกระบือจำนวนสี่สิบเจ็ดชีวิตนี้ รอดตายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตั้งชื่อให้เจ้าใหม่ว่า คอตัวที่หนึ่ง ชื่อว่าบุญหนุน ตัวที่สองชื่อว่ากุดลัก ตัวที่สามชื่อว่าเคนเจ็ดสิบห้า ตัวที่สี่ชื่อว่าเคนเจ็ดสิบหกตัวที่ห้าชื่อว่าเคนเจ็ดสิบเจ็ดตัวที่หกชื่อว่าชื่อว่าดอกแก้ว ตัวที่เจ็ดชื่อว่าเกื้อกูลตัวที่แปดชื่อว่าบุญรอดตัวที่เก้าชื่อว่าอังตัง ตัวที่สิบชื่อว่าคิดดีตัวที่สิบเอ็ดชื่อว่ารุ่งเรือง ตัวที่สิบสองชื่อว่าหนุนดีตัวที่สิบสามชื่อว่ามะลิตัวที่สิบสี่ชื่อว่าโกวิน ตัวที่สิบห้าชื่อว่าปาชัยตัวที่สิบหกชื่อว่าทุเรียนตัวที่สิบเจ็ดชื่อว่าขนุนตัวที่สิบแปดชื่อว่าหวานเย็นตัวที่สิบเก้าชื่อว่าเอ ตัวที่ยี่สิบชื่อว่าชบาตัวที่ยี่สิบเอ็ดชื่อว่าเกตตัวที่ยี่สิบสองชื่อว่าโชคดีตัวที่ยี่สิบสามชื่อว่าน้ำฝนตัวที่ยี่สิบสี่ชื่อว่าน้องแข็งแรงตัวที่ยี่สิบห้าชื่อว่าบุญทรงตัวที่ยี่สิบหกชื่อว่ามั่งคั่งตัวที่ยี่สิบเจ็ดชื่อว่าฟ้าใหม่ตัวที่ยี่สิบแปดชื่อว่าเจริญสุขตัวยี่สิบเก้าชื่อว่าเสริมบุญตัวที่สามสิบชื่อว่ารวยมาตัวที่สามสิบเอ็ดชื่อว่านำโชคตัวที่สามสิบสองชื่อว่าสำเร็จตัวที่สามสิบสามชื่อว่านับดาวตัวที่สามสิบสี่ชื่อว่ามีเงิน ตัวที่สามสิบห้าชื่อว่ามีทองตัวที่สามสิบหกชื่อว่าสุขตัวที่สามสิบเจ็ดชื่อว่าเฮนตี้ กระบือตัวที่หนึ่ง ชื่อว่าน้องแฮปปี้ตัวที่สองชื่อว่าทำดีตัวที่สามชื่อว่าสุขใจ ตัวที่สี่ชื่อว่าโชคดี ตัวที่ห้าชื่อว่าเสริมบารมี ตัวที่หกชื่อว่ามี ตัวที่เจ็ดชื่อชื่อว่าเสริมดวง ตัวที่แปดชื่อว่าเพิ่มพูน เพราะฉะนั้นโคและกระบือจำนวน สี่สิบเจ็ด ชีวิตนี้รอดตายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นขอให้โคและกระบือจำนวน สี่สิบเจ็ด ชีวิตนี้จงอยู่ดีมีสุข มีความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ ตราบเท่าอายุขัยของเจ้า ในทางตรงกันข้าม ขอให้โคและกระบือจำนวน สี่สิบเจ็ด ชีวิตนี้ จงบันดลบันดาล ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย และผู้ร่วมบุญทั้งหลาย หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้หายวันหายคืน ดีวันดีคืน ไปไหนมาไหน ขอให้ปลอดภัยโดยประการทั้งปวง ขอให้อยู่ดีมีสุข มีความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ เย็นกายเย็นใจ ทำมาค้าขึ้น เจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน ขอให้มีบารมีสูงส่ง ขอให้มีสติปัญญาเฉียบแหลม ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้ได้โชคได้ลาภ ขอให้ร่ำให้รวย เงินทองไหลมาเทมา เหมือนสายน้ำไม่ขาดสาย ขอได้โชคได้ลาภตลอดไป ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีจิตเข้มแข็ง ขอให้มีอายุยืนยาว ตราบเท่าอายุไข ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง ในการดำรงชีวิต และประกอบธุรกิจยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ อ่า เรียบร้อยสมบูรณ์
พี่แย้มอยู่ตรงนั้นก่อนไม่ต้องยืน หนึ่งสอง
บอกว่าอย่าตกใจ
วันนี้วันเกิดพ่อ
อะไร
คือวันเกิดเนี่ยเค้กวันเกิดเนี่ย
เออถ่ายรูปไหมปั๊บ
ต่อสองคนไง ต่อสองคน ต่อสองคน ไอ้นี่มันไม่ได้บอกว่า เป็นวะให้เขา เออไม่รับสายฉันก็ไม่รู้ทำไง
มันคือเทียนหน้าใช่ปะ
หางจ้ะ หาง
สาธุ
เย้
อ้าว
ขอให้โควิดหายเร็วๆขอให้โควิดหายเร็วๆเราได้มารวม meeting กันนี้
เดี๋ยว
Thank you thank you ทุกคน ไปไปกราบลาพระอาจารย์
เอาเลย
ไปกราบลาพระอาจารย์
ไม่เก็บให้หมดเลยเหรอเทียนด้วยเหรออ่ะเทียนของเราดิเทียนของเรา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ถ่ายยังถ่ายรูปหมูยังถ่ายรูปหมูยังถ่ายคู่ค่ะพ่อถ่ายคู่พ่อดิถ่ายรูปหมูไปเลยให้พ่อยืนคู่
จะไปยืนไหม คุณจะไปยืนใครอยากถ่ายถ่าย
สองคู่
นันเปิด นันเปิด
ถ่ายรูปคู่หนึ่งคู่
หนึ่งคู่
หนึ่งคู่ แม่ด้วยแม่แม่จะคุยกับพระอาจารย์ก่อน
อ่ะเขาอ่ะถ่าย
วิววิวดีแล้ว
นั่น
เอายิ้มเข้าไปเดินทาง น่าจะไม่ไหว ขอบคุณค่ะ
ก็คือไฟแช็กก็คือก็ไม่วาง
ถือแอลกอฮอล์ด้วย ก็ดีนะ
โอ้ยแรงมาก โอ้ จะให้จุดว่ะ มุกอะไร
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ยิ้มก็ใส่แมส
ทำหน้านี่ก็ได้
แนวนอนนี่แหละ กดกดไป
เฮ้ยไม่ใช่
ได้ยินว่า
อย่าเพิ่งลองเฉยๆ เออได้แล้ว เฮ้ย มึงรีบๆนะมึงรีบๆนะ หนึ่งสองสามเฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ย เบอร์เนี่ยแป๊บนึง
เอาลูกเบอร์ไปแล้วกัน มา
โอ้ กูเนี่ยถ่ายไปเลยไม่เคยดู เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค
นี่คือยิ้มยิ้มแลบลิ้นอยู่ในใต้หมาจริงปะเนี่ยจริงเป็นไม่หน่อย
แลบลิ้นด้วยเหรอ ไม่อ้วนนะแกจริงปะ แยมมะ เฮ้ยได้อยู่ โอ้โหเบอร์แบบทุกรูปอ่ะเฮ้ยเหลือสองรูปสุดท้ายไม่เบอร์ เออพี่พ่อไม่มาเลยพยายาม เออ ที่อยู่กันมาตรงนั้น แล้วนี่คือ
เอาตัวนี้ค่ะ
เอาไหนยูมิอ่ะ
นี่ไง
ถ้ายูมิมาน่าจะได้เป็นแมววัดอะ
ยามหันแล้วทางนี้ถ่ายเขาถ่าย
เห็นไหมแหมเราถูกชะตากัน
อีมาแล้ว อุ้ย อี
อ่ะก็หันมอง
เออ ขอบคุณค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ นี่ไงเขามองแม่เขา ตัวเล็กเขามาก
มันไม่กลางร่ม เห็นปิกาจู ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่ไหน
เราเดินกลับ เอมี่เอมี่ไม่ได้กลับ
หนูให้แท็กซี่มารอ
แล้วเราสองคนมีมีใครไปทางเดียวกับนางหรือเปล่า หลับคู่วันนี้มีใครไปทางเดียวกับนางหรือเปล่า
ไปทางเดียวกับแม่ เอาแล้ว เลิกเลิกอีกแล้วเลิก
นี้คงเรียกไม่ยากนะ ไปไปก็เห็นของ
หมดเวลา เออเนี่ยต้องถ่ายด้วยมันจะภูมิใจมาได้ยังไง
เอมี่กังวล
เออ
แต่โอเค
อะไรล่ะ
เราถ่ายรูปไม่ต้องยิ้ม
แย่ตามมา
ยิ้มไปเขาก็ไม่เห็นว่าเรายิ้ม
ไม่กลัวฝน ไม่แม่ไม่กลัว
ค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครเอาผ้าเปียกเช็ดมือบ้างไหม เอาผ้าเปียกไหม
มีแล้วค่ะแม่
มีไหมลูก ผ้าผ้าเปียกไหม
นี่มันผ้าหมา
หมาหมา
เอาไม่ได้เช็ดว่ะ
ผ้าไหม อุ้ยเรา
ไม่เอา
ฉันจับมือเมื่อกี้หลายหลายทีแล้วเลย
อืม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ขอใส่ชุดมือ
แม่พ่อ
โลมาต้องเช็ดมือ
ทำไมใจร้ายจังเลย
ยายไปกับเราเลยเหรอ
พี่จะโบ๊ทสวัสดี
Thank you ที่มานะ ปีหน้ามาอีก
ได้ค่ะ แม่สวัสดีค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางแท็กซี่ว่าง
หลังโควิดแล้วก็
บาย
เรียกแล้ว
ฝนตกหนักมากไปเถอะ ไปไปไปเดี๋ยวเป็นหวัด
Thank you ที่มานะก็ปลอดภัยด้วย
ได้ค่ะ บายค่ะ อ้าวพ่อไม่กลับเหรอคะ
อะไรนะ โดนโดนไล่